โอเคครับคนดูวันนี้กลับมาแล้วนะครับเกมเป็นเทสโอเคไป อะไรกันในเกมแบบเนี้ย มาก่อนอื่นก็ ลืมลืมคีเล่นไปหมดแล้ววะเล่นไงวะ เนี่ยเนี่ย อะไรวะเชี่ย โอ้โหเชี่ย ตายหมดอะมาดิโอ้โห มาดูมันให้ขึ้นลิฟต์ไปนะ เอ้าเชี่ยมันยังไม่ขึ้นลิฟต์ เวนเวนเวน เวนนี่พวกนี้ไม่น่ารำคาญยังวะ เอ้าเชี่ยอะ ขอล่อแม่งหน่อยกันมา มึงอะไรของพวกมึงวะ อืมต่อยแม่งสักทีนึง มาขอดูมา เอ้าผมทำอะไรอ่ะ โอ้ยผม วันนี้ผมเป็นทีมมังกรซออ่ะ อ๋อนี่ไงเฮียตัวหนัก เกือบตกเกือบตก มาดู โอ้ยมามามา มาดิ อะไรอ่ะ เอาเปิดเอาอะไรวะ เฮ้ยดูผมไม่เข้าใจนะอ่านไม่ออกปล่อยแม่งเลย มา มา มีขี้มีไอพวกเวนนี่มันเดินเลย มา เร็วดิโอ้โหหลอดที่ลีลาอย่างวะ โอ้ กูเจอตัว เจอกูหน่อยวะมา มายังไงต่อ ทำไมมันต้องมีฉาก cutscene อะไรแบบนี้ด้วยวะเกมสมัยก่อนเนี่ย อุ้ยมาตรงนี้แหละใช้ฮิวมังกาซอ มาดิ เจอกูอุ้ยอ๋อ อ๋อ อืมเจอกูชนหน่อยวะ เจอกู อุ้ยไม่งยิงแรงวะ อุ้ยมันตบแรงมันตบแรงไอ้ชิมตบแรงโอ้ตบแรง ชิมตบแรง เจอ ตาย ไอ้เหี้ย นั่นแน่กูรู้มันจะเกิดอีก นั่นไง เจอกูสัตว์ มาดิ โอ้ยไม่ได้จบวะ อุ้ยคุณดูอะไรอ่ะ ตอนนั้นมันเหมือนมีทางไปเลยวะเอ้ามันก็ต้องไปทางนี้เหมือนเดิม เอ้า คืออะไรอ่ะ
ตึ้ง
อย่าบอกนะ กูว่าแล้ว กูไปยังไงมันทันวะ อืม นี่นี่นี่ทันอยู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 ่สวยมา ลองดู อุ้ยเหี้ยมันเกิด อืม เจอหินกู เจอกูหน่อยวะ ตูม หมดยัง เหยียบตรงนี้ก่อน ว่าทำไมเหยียบไม่ได้อ่ะ ผมให้กูมาสู้ตรงนี้อีกนะ อือหือ ไอ้พวกเวรเอ้ย มา ใช้ตัวนี้หน่อยไม่ได้ใช้นาน มีงูแข็งมันว่ะ เจอ โดน ไอ้ขี้โดนแข็งไม่หยุดเลย ดูมันโดนแข็งไม่หยุดเลยคนดู สัตว์ ตูมโอ้ยไม่ตายนึ่งตาย เออ มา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  ฮิวมังกะสอ แล้วให้ผมไปไหนอ่ะ ไม่ให้ผมไปไหนคนดู อ๋อ อ๋อให้กูกลับมาที่เดิมแล้วกูมาเจอไอ้พวกนี้ อืม โอ้ยแม่งไอ้ยัดหน้าแม่ง ยัดหน้าแม่งอะ มา ไอ้เหี้ยมึงยังจะเกิดอีก ตอนนี้ก็จริงเลยปะ เอ้าเอ้ยกดเนี่ยมันกดได้เหี้ยวะคนดู เอาไม่เปิดให้กูอีกอะ อ๋อคือกูต้องทำไงอะอะ คืออะไร คืออะไรคนดูเอ้า ฮะ อ่ะคือกูต้องต่อยอ่ะ มึงให้กูทำอะไรเนี่ยเอา ให้กูพ่นไฟใส่ อ่ะไม่ใช่อ่ะแล้วให้กูทำอะไร อ่ะไม่ใช่อีกอ่ะให้กูทำอะไรเนี่ยเอา เอามึงให้กูทำอารานวะ ไอ้เหี้ยมึงให้กูทำควยเลยวะ อืมสัตว์ มึงให้กูทำอะไรเนี่ยเอา เอาให้กูอ่ะฮะ เอาแล้วเมื่อกี้กูเดินผ่านมาเอ้า โอ้โหอะไรของมันวะ เอามาทางนี้ก่อน อะไรกูเริ่มงงกับเกมมึงแล้วนะ ซับซ้อนยิบหาย เคลียร์แม่งตรงนี้ให้หมดก่อนเลย เตะ ไอ้เหี้ยจะตาย ไอ้เหี้ยจะตายกูจะตาย มาฮิมังกะซอ คนทุกทางไอ้เวน ฆ่าแม่งก่อน มาไอ้เหี้ยเปิดฝั่งนี้ได้แล้วอะ มึงจบให้กูเรียงเนี่ย โอ้โหมึงมีกี่ทางวะ แหมเกิดกันเป็นแนวเลย โอ้ยเวนเอ้ย ปืนพวกมึงก็แรงกันจริงๆเลยหัดเบาๆกันมึงดิ อืม เกิดอีก มึงเกิดอีกแนววะ ตาย ว่ากูมาละ
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน